ครับวันนี้ 4 พฤษภาคมนะครับตรงกับวันฉัตรมงคลนะครับและเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้เข้าถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันฉัตรมงคลเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์นานับประการแก่อาณาประชาราษฎร์สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้กับแผ่นดินไทย โดยมีบุคคลสำคัญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆตลอดจนประชาชนทั่วไปเดินทางไปถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชอาทิคณะองคมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
สำหรับวันฉัตรมงคลมีครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวัฒยมหาราชรัชกาลที่ 4 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลในวันคล้ายวันพระบรมราชาภิเษกและพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคล ในรัชกาลปัจจุบันวันบรมราชาภิเษกคือวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ราชอาณาจักรไทย โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี หลังจากนั้นทุกวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี จึงเป็นวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ส่วนในช่วงค่ำวันนี้นะครับรัฐบาลจะจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลในเวลา 19 นาฬิกาณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาต รัฐบาลได้เชิญคณะองคมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีองค์กรตามรัฐธรรมนูญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือนข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตกงสุลกิตติมศักดิ์ต่างประเทศประจำประเทศไทยกงสุลอาชีพองค์การระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานสมาคมธนาคารไทยและประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมในงานสโมสรสันนิบาต สำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตจะมีการถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา 18:50 น.เป็นต้นไป รัฐบาลขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน